ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ล้างขวดนมแล้วก็แล้ว
สวัสดีครับ ผมตื่นแล้วครับ อุ้ยหนาเป็นบ่าวเขาเว้ย เกี้ยว โอ้เกี้ยวครับผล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  ดินแห้งค่ะเด้อคนนี้เด้อ อืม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  เฮ้ย อุ้ย อุ้ย มาลาตื่นแล้วแพ้ข้าวเคยมาหรอ อืม โอ้ยเป็นบ่าวค่ะสวัสดีครับผม ทำไมเธอเป็นบ่าวจังเลยเนี่ย พี่ที่ตางนอนโกนสอดสอดเดี๋ยวอืม อืมอืม ผมตื่นแล้วครับวันนี้ผมจะไปตัดผมครับ ไว้โทรศัพท์หลุดมือป่า วันนี้เกียวจะไปตัดผมนะครับ เอฟ ซี ผมหล่อไหมครับ โอ้ยจะเป็นจอหล่อเด้อ อือหืออื้อหืออื้อหือ พี่นาริตาครับ เดี๋ยวยังนอนเลยค่ะ แดดส่อง แดดส่อง เกียวยิ้มหล่อหน่อยชี เกียวยิ้มหล่อหน่อยครับเกียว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 ยิ้มหล่อหน่อยครับ ยิ้มหล่อหน่อยครับ อืม เออ โอ้ยป่าหิวนอน ผู้ใดกินนมเปิดเกิน โอ้ยหน้าบูดเขาเว้ย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ